สวัสดีครับบายดี Hola Good morning honey มาแล้วมาแล้วเช้าวันนี้ จะคุยอะไรกันดี คุยเรื่องท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวปีนี้น่าจะเงียบเหงาสักหน่อยเนาะครับเนาะเพื่อนๆท่านผู้ชม ก็อยู่บ้านก็เที่ยวได้ครับ เราเที่ยวหน้ามอนิเตอร์เลยหน้าจอกันเลย จะไปเที่ยวไหนกดเข้าไปใน YouTube นะเที่ยวได้เป็นการ save เงินเราด้วยนะ save ตัวเราด้วย save ให้กับสังคมด้วย นะฮะ safety first ก็ อยากให้ทุกคนมีความร่วมมือร่วมใจให้กับสังคมเรานะฮะ เพราะสังคมเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียว โดดเดี่ยวอยู่ในสวนในป่าแบบนี้เมื่อไหร่นะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็ต้องออกไปข้างนอกแล้วออกไปข้างนอกนะครับเราก็ต้อง รักษามารยาทกติกาสังคมเขา นะท่องเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่จะไปไหนก็ตาม ผมพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวผมคนหนึ่งแหละจะเป็นคนชอบท่องเที่ยวไปมันทั่วฮะทั่วประเทศ นะต่างประเทศก็ไปมาทั่ว อย่างเช่น ยกตัวอย่างก่อน กัมพูชา ลาวเวียดนาม เอาแค่นี้ <laughs> เอาใกล้ๆประเทศเรานี่แหละเพราะที่ไปเนี่ยอย่างกัมพูชาอะไรพวกนี้ที่ไปเนี่ย ไม่ไม่ได้ไปเที่ยวทัวร์หรอกครับ ตอนนั้นสวมเครื่องแบบอยู่ข้ามเขต ลักลอบข้ามเขตเนี่ยไปปฏิบัติการลับบางอย่าง นั่นแหละในอดีตนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวหรอก เมื่อคืนก็แอบไปเที่ยวมาอีกแล้ว ไปเที่ยวมาอีกแล้ว ขึ้นบ้านเขา บ้านไม่สะอาดเลย บ้านไม้ผุผุ ขี้ฝุ่นเต็มเขอะไปหมดเลย ไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ใครก็ไม่รู้มาอยู่มาอาศัยแปลกหน้า เป็นผู้มาอาศัยบ้านไม้หลังนั้นน่ะ ไม้เก่าๆผุๆพังไม่พังแหล่จะพังอยู่แล้วพังแล้วแหละแต่ยังเหลือเสาอยู่สี่เสา บ้านไม้สี่เสาผุผุพังพังเก่าๆขี้ฝุ่น เอาถ้ามันพังขนาดนั้นก็เอาออกเถอะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แล้ว นะ บ้านใครก็ไม่รู้ เพื่อนๆท่านผู้ชม นะ มีครับมี ไม่รู้บ้านใคร ลองเม้นเข้ามาแล้วกัน ก็วันนี้ เมื่อวานก็คุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องเทคนิคทักษะ นู่นนะอ้อมไปทั่วทุ่งทั่วท่าเลย นะ อ้อมไปทั่วทุ่งทั่วท่าเลย หลายๆหลายๆท่านท่านผู้ชมเพื่อนๆเอ๊ะอีตาคนนี้มันอะไรคุยอะไรของมันมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นแก่นเป็นสาร ไม่ละครับผมเอาสดๆนะเอาสดๆนะอัปเดตกันสดๆอัปเดตพลังงานนะ สดๆแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก แต่มันอยู่ในขอบเขตของการฝึกจิตของเรานี่แหละ ไม่มีไปไหนเสีย นะครับ เพื่อนๆสบายกันดีไหมครับท่านผู้ชม ขอให้มีความสุขกายสุขใจกัน เอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิตเอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผลเอาหัวใจ เป็นกลไกภายในตนนี่คือคนมีคุณค่าราคางามพูดถึงเรื่องการฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิแล้วแม้พูดถึงคำนี้แล้วมันมันน่าเบื่อจริงๆนะ หลายท่านอาจจะเบื่อไม่มีใครทำหรอก ผมรู้ไม่มีใครทำหรอก ที่รู้จะไม่ใช่ว่าแหมอวดคุณพิเศษมันไม่มีคุณพิเศษอะไรหรอกก็ผมผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็รู้สิ มีเหรือจะไม่รู้ เคยเป็นครูฝึกทหารก็เคยเป็นมาแล้ว เป็นผู้นำหน่วยขนาดย่อมหน่วยขนาดเล็กนะผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กก็เป็นมาแล้ว ฝึกคนไปรบมาแล้ว มันก็ต้องรู้แหละครับดักทางได้หมดแหละ หลักไซโคโลจีอะไรต่างๆนะฮะเรื่องจิตวิทยาต่างๆก็พอจะรู้แล้วครับ ถึงแม้ ไอ้ความรู้หลักวิชาการทางโลกไอ้ด้านจิตวิทยาอะไรเนี่ย หลักสูตรปริญญาตรีผมไม่ได้เรียนหรอก แต่ผมเรียนหลักสูตรการปกครองของรามคำแหง ผมยังไม่รู้เลยผมจบอะไรกันแน่ รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจเนี่ยมัน เทียบ กับวุฒิปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยอื่นๆมันคืออะไรผมไม่ได้ใช้ความรู้ตรงนี้หรอกแต่ว่าเอามาประกอบในการ อยู่ในสังคมเนี่ย มันไม่ใช่การเมืองครับปกครองโดยตรงแต่มันเป็นบริหารรัฐกิจ ก็พอจะทราบบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะจบมากว่าจะจบใช้เวลาเกือบสิบปีเพราะผมต้องปฏิบัติราชการรบ อยู่ตลอดเวลา หนังสือสอบได้บ้างสอบไม่ได้บ้าง ขออนุญาตท่านผู้บังคับบัญชาท่านผู้อุตส่าห์ให้มาสอบนะฮะเมื่อปีสองกว่าสามเศษ ท่านก็ให้มาสอบตอนนี้ท่านก็พลโทครับ หน่วยบัญชาการกองทัพไทย เป็นนักรบนะฮะท่านเป็นนักรบ ท่านบอกให้หยุดไว้ก่อน ข้าก็จะส่งเองเรียนได้ถ้าเองจะเรียนจริงๆแต่ท่านก็อนุญาตให้มาสอบนะฮะ ก็มาแต่ผมก็เกน่าดูเหมือนกัน เกเหมือนกัน จริงๆแล้วห้ามออกห้ามลาออกจากสนามรบนะฮะ แต่ท่านก็อนุญาตให้ลาพูดง่ายๆผู้บังคับกองร้อยไม่กล้าผมลา โยนนะฮะโยนให้ไปหา หัวหน้าส่วนแยกเลย หัวหน้าส่วนแยกท่านเนี้ยผมรักท่านมากรักท่านมากตอนนั้นยศท่านในขณะนั้นร้อยโท แต่เราจะเรียกกันหัวหน้านะฮะ เพราะหน่วยของเราเนี่ยรบกับผอครบเป็นความลับมาตลอดรบไปทั่วประเทศที่ไหนรบเสือกเข้าไปทั่วแล้วที่ไหนหนักๆส่งเราไปหมดอ่ะ ของเราเป็นหน่วยจู่โจมหน่วยเดียวที่อยู่ในกองทัพบก ที่ต้องปฏิบัติภารกิจทั่วประเทศ สถานการณ์ตรงที่ไหนมันตึงเครียด หน่วยหน่วยอื่นรับมือไม่ได้ ก็ต้องส่งหน่วยเราเข้าไปเผชิญหน้า พิสูจน์ซากแทรกซึม เป็นธรรมดาครับย่อมมีการสูญเสียเพราะเราเข้าไปปฏิบัติ ภารกิจในพื้นที่ยึดครองของข้าศึก เพราะเราไม่ได้ลุกลานใครเนี่ย เขาเข้ามาแล้วก็ต้องผลักดันออกไป นี่การผลักดันเนี่ยมันไม่เหมือนกับ ไล่ไก่ไล่เป็ด ลงทุ่งมาอะไรอ่ะ เขาก็เป็นทหารเขาก็ฝึกเขามาเขาก็มีหน่วยรบพิเศษของเขาเหมือนกัน นะ การสูญเสียก็ต้องเกิดขึ้น แต่แผ่นดินไทยเรานะฮะแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ยเราก็จะไม่ยอมให้ใครเข้ามาครอบครอง เข้ามาสร้างห้องส้วม เราเอาทำตรงเนี้ยไว้เพื่อให้ลูกหลานพี่น้องประชาชนไทยอยู่ทำมาหากินกันอย่างมีความสุข อยากให้ทุกคนมีความสามัคคีกันตอนนี้ก็ให้ร่วมมือร่วมใจนะฮะ คลิปนี้เอาแค่สั้นๆผมยังไม่อยากพูดเรื่องเลยเรื่องปฏิบัติสมาธิอะไรหรอกเรื่องฝึกที่พูดมาเนาะก็พูดมาเยอะแล้วสมัยโบราณสมัยก่อนพระท่านเทศคำสองคำบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยเจ้ากันเยอะเมื่อวานพูดค้างกันถึงเรื่องพระอริยเจ้าน่ะที่ถามว่า ใครอยากเป็นมั่ง ถ้าอยากเป็นนี่ ถ้าอยากเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ท่องจำได้มันไม่ยากหรอก มันไม่ยากหรอก แต่เมื่อปฏิบัติจิตได้แล้วเนี่ย ก็อย่าไปสนใจว่าเราจะเป็นขั้นไหน ทีนี้เราจะคุยกันถึงคนที่เป็นอริยเจ้าใหม่ๆเนี่ยอารมณ์เขาจะปักแน่นเขาจะปักแน่นตึงเป่งเลย เข่งขรึมเลยเขาจะปักแน่นมาก แต่ถ้าชิวๆแล้วเนี่ยอารมณ์ไม่ปักแน่นหรอกจะเบาๆสบายๆ ปฏิบัติไปโดย ไม่ซีเรียสไม่เครียด สบายๆทำตัวเป็นปกติบ้าๆบอๆมั่งอะไรมั่ง เป็นตัวของตัวเองว่าง่ายๆ นะเป็นตัวของตัวเอง ทีนี้เรื่องพูดถึงเรื่องพระอริยเจ้าเนี่ยผมก็จะบอก ลำดับของท่านก่อนท่านเหล่านี้มีตั้งแต่ อันนี้พระพุทธองค์ท่านทรงตัดแบ่งไว้นะครับ พระอริยเจ้าเนี่ยมีสี่ชั้นด้วยกัน อันดับแรกชั้นแรกเลยก็คือพระโสดาบัน พระโสดาบันเนี่ยจะมีสามขั้นอารมณ์ คือพระโสดาบันขั้นแรกคือหยาบขึ้นมานิดนึงก็หยาบหน่อยคือพระโสดาบันขั้นสัตตกตุง ขั้นสัตตกตุงนี่ก็ อารมณ์ยังยังหยาบอยู่นิดนึง ขั้นที่สองก็เป็นขั้นโกลังโกละอะไรต่ออะไรจนถึงขั้นที่สามอะไรจำไม่ได้แล้วเรียกไปแล้วยุ่งเปล่าๆเอาเป็นว่าอารมณ์มันละเอียดถึงขั้นที่สาม ขั้นที่สามก็ของพระโสดาบันนะครับ อันนี้มันไม่ใช่แบ่งกันตามที่เราท่องได้ใช้สัญญาความทรงจำ พระพุทธองค์ท่านทรงแบ่งตามอารมณ์จิต ที่ลดละ ได้ระดับไหน ยังไม่วางแล้วครับ พระโสดาบันพระสกิทาคามีนี่ไม่ไม่ใช่วางได้หรอกครับไม่ได้วางเพียงแต่ท่านลดลงเยอะ เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ พอไปถึงอนาคามีนี่เริ่มแล้ว เริ่มเริ่มจะวางแล้วเริ่มจะวางเริ่มห่างแล้วอยู่ในบ้านกูจะไปนอกบ้านนะไม่อยู่ไม่ใช่ไปเที่ยว นะเริ่มเริ่มห่างลูกห่างผัวห่างเมียกันแล้ว แต่ไม่ได้ทิ้งภาระ แต่ถ้าถึงอรหันต์เมื่อไรปั๊บก็ไปแล้ววางหมดนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เห็นแก่ตัวนะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอารมณ์ท่านอรหันต์เหล่านี้ท่านไม่จะให้ และอรหันต์นี่อย่าคิดว่าต้องเหาะได้เสมอไปนะฮะพระอรหันต์ท่านสุขวิปัสสโกนี่ ท่านเหาะไม่ได้หรอกแต่ท่านมีอารมณ์คิดอารมณ์ตัด ของท่านมี แต่ถ้าเป็นพระอริยเจ้าที่มาจาก สายที่สองสามสี่เนี่ย เขาเรียกชื่ออะไรนะเรียกไปท่านก็ไม่เข้าใจแต่ก็ต้องพูดนะ เพื่อให้เกิดความขลัง สุขวิปัสสโกขั้นแรก เตวิชโชขั้นที่สอง ชละพิญโยขั้นที่สามปฏิสัมปทัปปโตขั้นที่สี่เห็นไหมยุ่งไหม แค่ศัพท์ก็ปวดหัวกันแล้ว เพราะฉะนั้นผมพยายามจะไม่เลี่ยงเออผมพยายามจะเลี่ยงศัพท์นะมาพูดถึงแต่ อารมณ์แต่ละขั้นไอ้ที่พูดเนี่ยผมก็ต้องท่องจำมาแล้วครับ ท่องจำมาแล้วแต่เราก็ต้องรู้ตัวเรานะฮะ จิตใจเราอยู่ขั้นไหนแล้วก็อย่าไปสนใจว่าขั้นไหน เราลดได้มากแค่ไหน ใกล้วางหรือยังแต่ถ้ายังไม่ได้บวชเนี่ยถ้าวางเป็นอรหันต์เนี่ยอยู่ไม่ได้นะต้องตาย ต้องต้องนิพพานทันที เพราะเราไม่ใช่นักบวช ถ้านักบวชวางได้เข้าสู่จิตเข้าสู่ขั้นพระอรหันต์แล้วเนี่ยของท่านอยู่ต่อได้ยังทนทุกข์ทรมานต่อไปได้ แต่อย่างพวกเราฆราวาสเนี่ยถ้ายังไม่ได้บวชจิตเข้าอรหันต์มาแล้วก็ต้องนิพพานทันทีอยู่ไม่ได้ท่านไม่ให้อยู่ต้องไป เพราะถ้าขืนอยู่เดี๋ยว ทำให้คนอื่นก็ตกนรกสิครับ ใครไม่รู้ก็ว่าบ้าๆบอยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย บ้าๆบอๆไปมันวันเนี่ย ไม่ได้ถือตัวถือตนอะไรกับใครเขาเนี่ย คนอื่นเขาก็ว่าเราบ้ามาอะไรบ้างใครเขาว่าเราบ้าเนี่ยเขาก็ซวยแล้วเพราะการละเมิดต่อพระอริยเจ้าเนี่ย มันบาปหนักมาก อันนี้ผมพูดตามพระนะฮะและพูดตามพระพุทธเจ้า ไม่ได้มานั่งมโนเพ้อมันอยู่คนเดียว ที่ผมพูดมาไปไล่หาดูในพระไตรปิฎกในพระสูตรในอะไรดูได้หมด นะฮะ ก็อันนี้มาคุยกันเฉยๆนะยังไม่อยากที่จะ ท้าเขาหลักสูตรอะไรตรงๆเลยหรอกเบื่อกันตาย อย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมแล้วกันจะเบื่อแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าผม นะรู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะ ครับ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เอาอะไรมาคุยอ้าวตอนต้นคลิปผมบอกว่าบ้านใครนะ บ้านไม้สี่เสาสูงแค่เกือบเอวอะ สกปรกเลอะรกเลอะเทอะไปหมดเลยผุพังไม่พังแหล่แล้ว ไม่มีใครอยู่เลย ใครก็ไม่รู้มาอาศัยอยู่ ไปเที่ยวมา ครับคลิปนี้ bye bye เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวดูที่คลิปหน้าก็น่าจะบันทึกวันนี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าอะไร สวัสดีครับ บ๊ายบาย